สวัสดีครับ มื้อสิพามาหาหน่อไม้ครับ หาหน่อไม้ไปเก็บไปแกงครับ เฮ็ดหน่อไม้ส้มครับ นี่ครับ หาแถว แถวสวนนี่แหละครับบ่ได้ไปไกล นี่ครับ อันนี้จะเป็นหน่อ หน่อยาว หน่อน้อยครับ เริ่มจะไอ้บ่ค่อยมีแล้วครับ ช่วงนี้ ช่วงมันสิปลายฝนนะครับ ก่อนหน้านั้นผมก็ตัดไปหลายแล้ว แต่ว่าบ่ได้ทำคลิป อันนี้มันใกล้สิเบิดแล้วแล้วผมก็เลยมาทำคลิปให้เบิ่งครับ ปกติทุกปีนะผมสิ ผมสิทำคลิปตัดหน่อไม้เนี่ยหลายขนาดครับ ทั้งตัดหน่อไม้ทั้งไอ้ทำพวกดองครับ ดองหน่อไม้ถนอมหน่อไม้ครับ อันนี้เป็นหน่อน้อย มีทั้งหน่อน้อยหน่อใหญ่นะครับ อันนี้สิเป็นหน่อเขียวครับหน่อเขียวนี่หน่อใหญ่ อันนี้แกงก็แซ่บครับ เอาไปเฮ็ดไอ้หน่อไม้ดองก็ก็แซ่บครับ ปกติมันสิหน่อใหญ่กว่านี้ แต่ว่าช่วงนี้มันฝนบ่ค่อยตกครับ มันก็เลยบ่ค่อยใหญ่ แต่ว่ามันแก่ หน่อบ่ใหญ่แต่ว่าแก่แก่ข้างข้างล่างครับ หน่อน้อยแต่ว่าแก่ครับนี่ สิเป็นแหนงขึ้นมาก็ต้องตัดครับ เพราะมันสิเบิดแล้ว น้อยๆก็เอาครับ เดี๋ยวสิเอาไปเฮ็ดไอ้หน่อไม้ดองแล้วสิทำคลิปให้เบิ่งครับ นี่ก็ได้หลายแล้วครับนี่เกือบทั้งสีแล้ว เอาหน่อยน้อยใหญ่เอาเบิดครับ เพราะมันสิเบิดแล้ว ตัวนี้จะเป็น หน่อหวานครับ หน่อไม้หวานเลยครับนี่ มันมีอยู่สองหน่อ ก่อนหน้านั้นมันก็ได้อยู่ครับแต่ว่าตอนนี้มันเหลืออยู่สองหน่อมันขึ้นมาสองหน่อ อันนี้แกงสิแซ่บครับแกงแกงนี่สิหวาน บ่แม่นบ่แม่นหน่อเขียวครับเป็นหน่อมันสิออกม่วงๆสีออกสิม่วงๆอันนี้แกงสิหวานครับ แกงแซ่บ ข้าวต้มต้มกินกับน้ำพริกนี่ก็แซ่บครับ มันบ่ขมมันหวาน หน่อน้อยก็ยังยังอยู่ อันนี้ต้มครับ ต้มหรือเอาไปนึ่งครับ เอาไปนึ่งใส่ถุงไว้ก็ได้ครับ กินได้เป็นปีครับ เอาเบิ่งผลงานมื้อนี้ครับ นี่ครับ ได้ล้นถังสีอะครับ พอหิ้วกลับบ้านได้ นี่ครับจะเทเบิ่ง นี่ครับ ได้หลายอยู่ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวเฮ็ดหน่อไม้ดองให้เบิ่ง